ล้านยอดขายที่ผ่านมาเนี่ยครับกำไรมันเท่าไหร่ครับ
จะอยู่ที่สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ แต่พอเน็ตแล้วอ่ะ Best Tutor ยังมีขาดการขาดทุนอยู่ครับ
เป้าหมายของเราการที่จะโตสิบเท่าร้อยเท่าก็ต้องติดอยู่ตรงเนี้ยว่าคนที่จะมาสอนเนี่ยมีพอไหมสมมติว่า shark อยากจะลงทุนแล้วอยากให้รายได้โตสิบเท่าในเวลาไม่กี่ปีอย่างเงี้ย ติวเตอร์จะมาจากไหนอีกสิบเท่า
สวัสดีครับ shark ทุกท่าน shark เคยเจอคนที่เรียนไม่เก่ง แต่ประสบความสำเร็จมากๆไหมครับ หรือเคยเจอคนที่ไม่มีต้นทุน ไม่ได้มีฐานะที่ดีพร้อม แต่เป็นคนที่มี skill มากๆไหมครับ ผมคือหนึ่งในนั้นครับ ผมนายปฐมภูมิวรรณวัฒนะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ ปัจจุบันเป็น founder ของสถาบันที่มีชื่อว่า Best Tutor Thailand ครับ ผมสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองมากกว่าเดิมถึง ห้า เท่าด้วยกันครับ และเมื่อผมประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว ผมจึงอยากนำโอกาสดีๆเหล่านี้ครับ มอบให้กับบุคคลที่ต้องการใช้ความรู้ ความสามารถเพื่อนำมาพัฒนานักเรียนของเราครับ shark ครับ ถ้าหากวันนี้เราสามารถส่งคุณครูผู้สอนที่สามารถสอนผู้เรียนได้อย่างตรงจุด คอยแนะนำและมีการวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ Best Tutor Thailand ของเรา จึงเป็นศูนย์จัดหาติวเตอร์ในรูปแบบตัวต่อตัวครับ ซึ่งผู้เรียนสามารถกำหนดทางด้านของวันเวลา สถานที่รวมถึงสเปคติวเตอร์ได้เองครับ เราให้บริการในรูปแบบทั้ง onsite และออนไลน์ และมีวิชามากมายให้เลือกถึง ยี่สิบ วิชาด้วยกันครับ จุดเด่นของเราคือการเรียนตัวต่อตัวในราคาถูก และมีสมาชิกคุณครูที่เป็น follower ของเราถึง เจ็ดพัน ท่านครับ ทำให้เราสามารถ matching ระหว่างคุณครูและนักเรียนไปแล้วมากกว่า สี่พัน เคสครับ ปัจจุบัน Best Tutor ทำยอดขายได้มากกว่า สิบ ล้านบาทแล้วครับ โดยที่ยังไม่ได้ทำ marketing เลยครับ สำหรับปัญหาที่เราเจออยู่ในตอนนี้นะครับก็คือลูกค้าและติวเตอร์ที่มีจำนวนเยอะจนดูแลไม่ทั่วถึงครับผม ดังนั้นเราจึงอยากได้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นผู้ช่วยทำให้เราสามารถปิดการขายได้มากขึ้นครับ เราจึงอยากหา partner ที่เข้ามาช่วยเรื่องเทคโนโลยี การตลาด และการบริหารจัดการให้กับ Best Tutor Thailand ของเราครับ และดีลที่ผมจะเสนอให้ shark ในวันนี้ครับ คือจำนวนเงินลงทุน สี่ ล้านบาทครับ แลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ธุรกิจของติวเตอร์คุณอ่ะมันต้องใช้คนส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
และถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ว่างแล้วทำไงคะ
ถ้าติวเตอร์คนนั้นไม่ว่าง ผมก็สามารถที่จะดิวกับติวเตอร์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงครับ ให้ไปสอนแทนได้
วิธีการที่ทำให้คนรู้จักสินค้าคุณเนี่ยคุณทำยังไงครับ
ถ้าเป็นฝั่งติวเตอร์ที่มาสมัครเป็นติวเตอร์กับเราเนี่ย เราโพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่ว่าเรายังไม่ได้เสียเงินไปกับตรงนั้น ส่วนถ้าเป็นการตลาดจากมุมของลูกค้านะครับ ก็คืออ่าเรามี lead ที่เป็น distributor ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ครับ
แล้วทำมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาถ้าจดทะเบียนเป็น สาม ปีครับ
สิบล้านยอดขายที่ผ่านมาเนี่ยครับกำไรมันเท่าไหร่ครับ
จะอยู่ที่สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ แต่พอเน็ตแล้วอ่ะ Best Tutor ยังมีขาดการขาดทุนอยู่ครับ
แล้วตัว margin มันอยู่เท่าไหร่อะครับ
ถ้าเป็น gross margin นะครับผมออนไลน์จะอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ต่อคนนะต่อคนนะสมมติต่อคน
ใช่ครับ ถ้าเป็น on-site จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
Burn rate ต่อเดือนนี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเรื่อง salary ของพนักงานอย่างเงี้ยครับจะอยู่ประมาณแสนห้าเรามีค่า lead ที่มาจาก distributor อะครับผมอันเนี้ยก็ตกประมาณสัก สี่หมื่นละกันครับ
business model ก็คือว่าทุกคนไปในนามบริษัทเราใช่ไหมครับ
เราจะส่งโปรไฟล์คุณครูให้
แล้วเงินก็เข้ามาที่บริษัทเราก่อน
ถูกต้องครับ
สอนเสร็จก็คุณภาพดีก็จ่ายออกไปให้อาจารย์
ถูกต้องครับใช่ครับเราก็จะมีการดีลคอร์สว่าคอร์สนี้มีจำนวนกี่ชั่วโมงนะครับผมแล้วเราก็ทำเหมือนกับทำสัญญาให้ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วเราก็เหมือนหักค่าเป็น
แต่ว่า ครับ
commission fee อะครับผม
เราควบคุมคุณภาพของติวเตอร์ที่เข้ามาอยู่กับเรายังไงอะครับผม
หนึ่งก็คือระบบยืนยันตัวตนครับผมตรวจสอบทุกอย่างเลยครับของติวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนวุฒิการศึกษาผลงานต่างๆ
สมมติเรามีนักเรียนอยู่สิบคนอย่างเงี้ยแล้วติวเตอร์ที่สมัครกันเข้ามาอย่างเงี้ยไปสอนนักเรียนสิบคนคุณภาพนักเรียนจะได้ติวเตอร์ใกล้เคียงกันไหมครับ
ผมอาจจะดูความ matching ระหว่างคุณครูกับนักเรียนก่อนครับเราจะถามเป้าหมายของนักเรียนเป็นหลักครับว่านักเรียนต้องการอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนต้องการที่จะไปติวสอบ โทอิค ละกันครับอ่าเราก็ดูเป้าหมายของเขาว่าเป้าหมายของเขาอยากได้กี่คะแนนสมมติถ้าเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนเราต้องหาติวเตอร์ที่เขาเคยสอนแล้วมันสำเร็จมาแล้วอะครับถึงจะส่งคุณภาพของคุณครูตัวนี้ไปสอนลูกค้าได้ครับ
จุดแข็งคุณก็คือมีติวเตอร์ เจ็ดพัน คนนะครับ
ครับผม
แต่พอมาดูในโมเดลธุรกิจหรือโครงสร้างธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายๆศูนย์สอนภาษาที่น่าสนใจคือคุณมี เจ็ดพัน ติวเตอร์
ครับผม
อันนี้คือจุดจุดที่ได้จะทำเป็นไปได้ธุรกิจนะแต่ถ้าเกิดเป็นติวเตอร์ที่จะแข่งขันในตลาดของนักศึกษาที่จะซึ่งมีครูหลายๆครูนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งระบบออนไลน์เขาก็มีอยู่แล้ว ระบบแอปพลิเคชันก็มีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คุณพยายามจะเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาทำแพลตฟอร์มใหม่นะครับผมคิดว่าเราน่าจะไปปักปักไปต่อไปต่อท่อเขาดีกว่าจะจะเร็วขึ้นนะ
ครับ
เร็วขึ้นแล้วเราไม่ต้องสร้าง แต่เรามีเครือข่ายเข้าไปเสริมเขาอย่างเงี้ย
เป้าหมายของเราการที่จะโตสิบเท่าร้อยเท่าก็ต้องติดอยู่ตรงนี้ว่าคนที่จะมาสอนเนี่ยมีพอไหมสมมติว่า shark อยากจะลงทุนแล้วอยากให้รายได้โตสิบเท่าในเวลาไม่กี่ปีอย่างเงี้ย ติวเตอร์จะมาจากไหนอีกสิบเท่า
ตอนนี้เรามีแหล่งในการหาติวเตอร์เยอะมากครับ shark แต่เราแค่ไม่มีเวลาครับ เราต้องการเครื่องมือในการซื้อเวลา
ผมแนะนำนะ ขายคนนี้ให้ผ่าน คือขายคนนี้ให้ผ่านเขาจะช่วยคุณได้นะ